สวัสดีครับ อีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มื้อนี้ยามฟ้าแลงนะครับ ช่วง 5 โมงแลง 6 โมงแลงนะครับ พามาสอนกุ้งนะครับ อยู่หนอง เป็นหนองส่วนตัวเจ้าของเองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามื้อนี้มาหาอยากหากินนะครับ สิหากุ้งไปป่นแลงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปสอนกันเลยครับผม เอาครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอาเริ่มสอนแล้วนะครับ สิได้ป่นบ่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้มากับครอบครัวนะครับ มาหาอยากหากินแลงนะครับ หากุ้งไปป่นแลงนะครับ สิพอได้ป่นบ่ น้ำบ่เลิกนะครับ ช่วงนี้เป็นน้ำ ลึกตื้นสุดในรอบหลายปีเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นหนองส่วนตัวเองนะครับ อันนี้บักน้อยๆ มาหยังนี่ บักน้อยๆ นี่ มาเล่นน้ำบ่ สอนไปนะครับ น้ำบ่เลิกปานใดนะครับเนาะ นะครับ บัวหลายๆ พี่น้องเอ้ย บัวหลาย ก็อยากมืดจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามาค่ำแล้วนะครับ ช่วง 6 โมงแลงนะครับเนาะ ช่วงนี้โรคระบาดกำลังหลายนะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับ ใส่หน้ากาก สวมแมสเนาะครับเนาะ เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด-19 เนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปลุ้นเบิ่งนะครับ ว่าสิได้บ่นะครับเนาะ เอาขึ้นมาข้างๆ ฝั่งพี้แหม เอานะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไปเก็บกันเลยครับผม เอานะครับ กำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นครับผม แอดมินขึ้นมาเทิงโคกแล้วนะครับ รอถ้าเก็บแล้ว เอาขู่มาเด้อ ทางพุ่น ขู่มาเด้อ มื้อนี้มาแปดเก้าคนครับพุ่นนะครับ มาเหมิดเฮียนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้พามาสอนกุ้งนะครับ หนองใหญ่อยู่นะครับ ประมาณ 10 ไร่นะครับนี่ ยามนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาลงแหนะครับเนาะ เก็บบัตรนะครับ พ่อขึ้นไป พ่อขึ้นไป เอาขึ้นหม่องนี้ได้บ่ พ่อละ ขึ้นมาเบิ่งแหน่ ขึ้นมาเบิ่งแหน่ นี่ละ เอาขึ้นมานี่ละ อ้าว เอาขึ้น พ่อไป เอายกขึ้นรถ เอ้ย พ่อปนบ่ ใส่ เป็นตามีบ่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิรอลุ้นนะครับเนาะ สิหมานบ่ ได้บ่ดน โอ้มีแต่ปลาหน่อยตัวนั้นเอาขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับเดี๋ยวอดใจรอจักหน่อย สิบ่ได้อยู่บ่พี่น้อง สอนไปทางพุ่นสิได้อยู่ทางนี้มันบ่หนีปานใด นะครับรอลุ้นรอลุ้นนะครับ ห่วยห่วย เฮ็ดได้พ่อปนบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอา
เอา คนสอนเมื่อยแล้ว โอ้โห
ว้าวว้าวว้า
โอ้พี่น้องพี่น้อง
ว
โอ้คืออยู่ครับบัดนี้คืออยู่เฮีย นี่ตัวงามครับ
โอ้
โอ้ได้อยู่หลายอยู่เด้ครับพี่น้องกุ้ง
ปาโตปาโต
พวน
โอ้ยเอากูไม่ใส่บาน
คนสอนก็เมื่อยแล้วครับ โอ้ได้แน่อยู่เด้ครับนี่
ฮะ
เอาบาทแรกก็ถือว่ามันอยู่ครับนี่
มัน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 
มันอยู่ปลา ขาบของปลาซิ่วเนาะครับเนาะ กุ้งนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเอายกขึ้นในเบื้องนี้ครับ เทิงกุ้งเทิงอันนี้นะครับเดี๋ยวเราเบื้องตัวกุ้งนะครับ ตัวกุ้งตัวใหญ่ดีนะครับนี่ตัวใหญ่ดีอยู่
มาเถอะ
นะครับ
มีไง
ถือว่าตัวใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะ อันนี้ปลา ขาวอันนี้ปลาขาวหน่อยเด้อพี่น้องอันนี้ปลาขาวหน่อย
ได้หลายบ่พี่น้อง
นะครับก็นี่ก็
ไปพี่น้องไป
อันนี้ตัวใหญ่หลายนะครับปลาซิวอ่าว <laughs> ปลาซิวอ่าวว่าบุรี <laughs> นี่นะครับ ได้อยู่นะครับ
ไปเฮ็ดแก้วบักกอกกินกับไหม
นะครับ โอ้
เก็บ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 
นะครับเก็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 บใส่กัน
ย้อนยุกย้อนยุก
มันมีบักกอกว่าบัดนี้
บ่ พูดถึงใกล้กันมา
โอ้นะครับพอได้อยู่นะครับ
ปลาลุ่นไหม
เอารอบแรกนะครับเดี๋ยวสิรอ รุ่นรอบต่อไปกันเลยครับผม เอาครับสอนมาแล้วนะครับสอนอยู่กลางหนองนะครับนี่ <laughs> มาดักหนา
น้ำเลิกแล้วค่ะน้ำเลิก
มาไล่กุ้งซอยผู้นี่นะครับนี่ <laughs> ผู้สอน
น้ำเลิกจ้าน้ำเลิก
อันนี้ย่านโควิดนะครับนี่ช่วงนี้ย่านโควิดอันมาสอนกุ้งก็ ปิดหน้ากากนะครับ
ใส่เม็ดจ้าอันนี้คือออกซื้อเนาะ
อันนี้พ่อแม่นอัน ย่านโควิดครับอยากอายกล้องนะครับ
ถูกต้อง
นะครับหมานบ่เนาะรอบนี้หมานบ่เนาะ
มา มีหอดบังไฟไว้บังไฟ
โอ้มีหอดบังไฟมานำบัดนี้ครับ
ได้ไรด่า เหนือสาวคนนี้
น้อยๆนี่มาเล่นน้ำนะครับ
มาถอมาถอเอา
นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นรอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้นรอลุ้น ขึ้นแล้วนะจ้าขึ้นแล้ว
มา ไปไป
อึบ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 โอ้กุ้งรอบนี้เป็นตะไลครับพี่น้อง ติดตาเต็มอยู่
ไปเลยไปเลย
ปลาซิวตัวนั้น อ้าวได้เรียบร้อยนะครับรอบนี้
เหยียบไฟลงน้ำบ้างหัน
มีปลาบ่
อุ้ยเต่าตัวใหญ่หนึ่ง
อุ้ยมีเต่าพร้อม อุ้ยเอาครับ
เต่าเต่า
เอาเตา
โอ้ งานนี้
ไม่ยังได้หอดปลาสลิดมัน
หมันหมันหมัน
รอบนี้มันครับ ไปใส่ละอู้เต่าโอ้เต่าสองตัว
อู้ สองโต
โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้
แม่งมันนี่เป็นกาบักข้าวว่าบัน
เอาบัดนี้เอาเต่าไงครับเต่าไง
ตามข้าว
เอา
ว้
ปาด
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้า
าว
จ้าเงา
โอ้
โอ้โอ้บังเล็กบังเล็ก
มึงเนี่ยโอ้เต่าคือตัวงามเท่
อุ้ยนี่นี่นี่ให้อ้ายรักให้ก่อนอุ้ยเตยเลย
สี่เอามือสี่แน่เตรียมเอามือสี่แน่
เอาปลาเขาไปในน้ำเด้อ
ว้าย
มันยังได้อยู่ได้กันเยอะเยอะ
อุ้ยยันปิง
เดี๋ยวล่ะสิไปเอาน้ำให้ เอาปะเยี่ยมเลย
กุ้งก็ได้หลายพี่น้องรอบนี้
คนดี ต้องมีพา
โอ้รอบนี้ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาแต่ไกลแต่บันพี่น้อง
โสดไม่
พี่น้องเบิ่งวันนี้เอา
โสดแค่ทำเอ้ง
โอ
เอง
ทึงปลาซิวทึงกุ้งงามเต่าครับเต่านี่นะครับเต่าแล้วครับเนาะ
เบิด
โอ้ยเทียบนะครับเทียบ นี่นะครับ เดี๋ยวสิบอกเลขซอยพี่น้อง นะครับงวดนี้งวดวันที่ เท่าไดวะ17กรกฎาคมเนาะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยว ปอเต่าสองตัวนะครับ
ตัวของเราบ่รู้จักดอก
เดี๋ยวโอ้เต่า
อยู่ไหนว่ามีน้ำน่ะ
กุ้งอยู่หม่องเต่าไหม
มันอยู่ไหนได้คะมีน้ำ
เต่ากันกระดองงามงามพี่น้อง
เก็บเลยเก็บเลย
บ่แม่น
เอ้ย
เก็บตัวนี้เลย
มันเซิงกันอยู่บ่
ปืดเอาจังสั่นเลยบ่แม่
เต่าไหมพี่น้อง บ่เป็นตัวน้อยเด้ครับเบิ่งฝ่ามือ
เห็นเฮ็ดคือแนวเดียน
ตัวใหญ่เด้พี่น้อง
แต่ว่าปลาถิ่มลงไหม
อ้าว
ปลาทิ่มลงเป็นระเบียด
เฮาก็สิเอาไปปล่อยเนาะครับเนาะนี่
คือสวนมัน
งานนี้ มาสอนกุ้งในเต่าครับ
โอ้ยแม่สาวนี่ ดับดับ
มันใหญ่เกิน
อันนี้ก็เกลือแล้ว
มันเป็นพัน
ทีมมายกเต่าขึ้นเร็วๆมายกเต่าขึ้นเร็วๆ
ที่ทำมา อุ้ยกำลังขี่เรืออยู่
แม่มันคือตัวอ้วน
เก็บซอยกันบัดนี้ งานนี้พอเต่าสองตัวเนาะครับเนาะ
เตดเตดเลย หน้าบักใหญ่มือ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเต่าเบิ่งเต่าแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเอาไป
ตัวบักใหญ่นะ
เบิ่งแน่
เอาขอเหล็กก่อนขอเหล็กก่อน
ขอเหล็กก่อนแน่ก็ตัวอ้วนแท้
ตัวอ้วนตัวนี้ตัวอ้วนนะครับ ใส่มีเหล็กบ่
นี่บ่
อุ้ย
แม่มาปล่อยลงนี่แล้วก็ปล่อยเอง
มีเหล็กบ่ อ๋อเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดตาดี
โอ้หัวโขดไง
นะครับ
อืม
สองตัว
บาตะปล่อยเด้
เอามายืนเฮี้ยงกัน
เดี๋ยว
สองตัว
เอ้าคือแหวงจังสี่หั่นนี่
เต้ายืนได้อยู่บ่จ้ะ
บ่รู้นะครับ
กระดองอันนี้บ่ เต้างาบบ่
บวกจอบวกจอ
บ่
นะครับมือนี้กับมันครับ
เอาไป
เอายกขึ้นให้เบิ่งแน่ยกขึ้นให้เบิ่งแน่ยกเต้าขึ้นให้เบิ่งแน่
เต็มกุ้งเต็มเต้าอยู่นี่คอออกก่อนบ่พี่
เอายกขึ้นมาทางนี้เนี่ยเตย ยก ยกขึ้นตัวหนึ่งยกขึ้นตัวหนึ่ง
เยอะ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 
น แมน
อ้าวโอเคนะครับ
กุ้งเต็มเลย
เอาครับมื้อนี้มันมืดก่อนนะครับ
อยู่น้ำตัวนี้
เดี๋ยวก็ฝากพ่อพี่น้องนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นำได้เด้อครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปอันอีสานบ้านๆของเฮาเนาะครับเนาะเอาหนึ่งครับมื้อนี้มาสอนกุ้งหมานครับพี่น้องพอได้เต่าสองตัวพร้อมเต่าใหญ่เนาะครับเนาะ
แต่ก็สิปล่อยเลย
เดี๋ยวเฮาสิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเนาะครับเนาะไปหาอยากหากินนะครับ เอา
ไป
ไป หาอยากหากินทางไปทางมันเด้อบัดนี้เดินทางปลอดภัย
ไปไปไป
ข่างอยู่หมองเก่าอยู่
ลอยอีกตัวหนึ่งเอาไป
เออได้ก็ไปอยู่บางหน้าตาไป
ไป
โชคมันมันตัว
โชคมันหมาน
ไปแล้วป่าก็ไปนั่ง
ไป เดินทางปลอดภัยปานขับรถเพื่อนนี้ครับพี่น้อง
ป่าป่า ป่า
<laughs> ไป
สวด
ง่วงแล้วจอดนอนน้ำเด้อ
เอา เอามือนี้นะครับก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาเพื่อปล่อยใส่นี่นะ